สวัสดีค่ะ พบกับ Fun Fun Science สไตล์ครูวาด
หันหน้าหาจอแล้วรอชมครูวาดกันนะคะ
คลิปนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการระเหยแห้งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ จัดทำโดยนางวาสนาเผ่าพันธ์ โรงเรียนวัดธรรมาภิรตาราม สำนักงานเขตดุสิต กรุงเทพมหานครค่ะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวชายทะเลค่ะ เพื่อไปดูการทำนาเกลือ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมไปเลยค่ะ หยุด เธอจะไปไหน ไม่ได้ พื้นที่เสี่ยงสูงสุด เดินทางข้ามจังหวัดไม่ได้
เรียนแบบ at school ก็ไม่ได้
ไม่ใช่ปัญหาสำหรับครูว่า สำหรับการเรียนวันนี้เราไม่จำเป็นต้องไปดูการทำนาเกลือที่จังหวัดอื่นเลยค่ะ เพราะครูวาดได้ยกนาเกลือผืนน้อยๆมาไว้ที่นี่แล้วค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ งั้นตามครูวาดมาเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์การทดลองในวันนี้นะคะ น้ำเปล่าค่ะ เกลือ จานหลุมโลหะ ตะเกียงแอลกอฮอล์ที่กั้นลม ตะแกรงค่ะ ไฟแช็กค่ะ เกลืออยู่ในสถานะของแข็งค่ะ น้ำเปล่าอยู่ในสถานะของเหลวนะคะ แล้วเมื่อเรานำสารทั้งสองตัวนี้มาผสมกันค่ะ วิธีการเขย่าสารในห้องทดลองนะคะ เราจะใช้วิธีการนี้นะคะ แล้วเราก็ได้สารละลายที่มีลักษณะเป็นของเหลวใสค่ะ เราเรียกเขาว่าน้ำเกลือนั่นเองค่ะ โจทย์ของเราในวันนี้คือแยกของแข็งที่ละลายในของเหลวแบบนี้จนเป็นสารเนื้อเดียวแบบนี้นะคะ โดยวิธีการใดเราจะสังเกตว่าน้ำนะคะได้รับความร้อนจะเกิดการระเหยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกวิธีการนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเท นะคะ ลงไปแบบนี้ที่จานหลุมโลหะค่ะ ทั้งสี่หลุมเลยเพื่อสังเกตนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เราให้ความร้อนกับสารละลายเกลือนะคะ ตอนนี้เด็กๆร่วมกันสังเกตนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบนจานหลุมโลหะนะคะ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยก็คือน้ำกำลังเดือดค่ะ อ่าตอนนี้เด็กๆสังเกตนะคะว่าเริ่มเห็นอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูจะ ดับตะเกียงแอลกอฮอล์แล้วนะคะ วิธีการดับค่ะ เราจะไม่ใช้ปากเป่านะคะ เราจะใช้วิธีการเอียงและครอบแบบนี้นะคะ อ่าตอนนี้ ให้เด็กๆสังเกตเลยค่ะ สารที่เหลืออยู่บนจานหลุมโลหะมีลักษณะอย่างไร และสารนั้นคืออะไร และคำตอบก็คือ ลักษณะของสารก็คือเป็นของแข็งสีขาวอยู่บนจานหลุมโลหะนะคะ สารนั้นก็คือเกลือค่ะ ส่วนน้ำระเหยไปเมื่อได้รับความร้อนแล้ว เราเรียกวิธีการแยกสารนี้ว่าการระเหยแห้งนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ขอสรุปผล การแยกสารที่มีลักษณะคือของแข็ง ละลายอยู่ในของเหลวนะคะ จนเป็นสารเนื้อเดียวนะคะ โดยคุณสมบัติของของเหลวคือได้รับความร้อนแล้วเกิดการระเหยกลายเป็นไอนะคะ ส่วนของแข็งไม่สามารถระเหยกลายเป็นไอได้ เราจะใช้วิธีการแยกสารนี้โดยวิธีการระเหยแห้งนั่นเองค่ะ และในชีวิตประจำวันของเรา เรานำเอาไปประกอบอาชีพ เช่น การทำนาเกลือค่ะ การตากปลาเค็มค่ะ สำหรับคลิปนี้หวังว่านักเรียนจะได้รับประโยชน์มากมายเลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ